สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาเจอกันแหมหนึ่งครั้งแล้วนะเจ้า วันนี้ต้องบอกว่าใครที่ชอบขับรถไฟฟ้านะเจ้าคันเล็กๆ วันนี้เราจะมีมาแนะนำถึง สาม รุ่นกันเลยจาก L&P นั่นเอง ราคาก็น่าฮักนะเจ้าการใช้งานก็ง่าย ฟังก์ชันการใช้งานก็เยอะ ซื้อให้คนเฒ่าคนป่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าได้หมดเลยนะเจ้า มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับทั้งสามรุ่นกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รุ่นแรกรุ่นนี้เลยนะเจ้า ตามกันมาเลยค่ะ รุ่นนี้นะเจ้ารุ่นแรกสีเขียวสดใสแบบนี้นะเจ้า L&P รุ่น ดี ห้าร้อย นะเจ้ารุ่นนี้ต้องบอกว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนเฒ่าคนแก่ติดตัวเล็กๆ ต้องการโรตีกันกระชับมือนะเจ้ากันกระทัดรัดเข้าโก้ง่ายขับขี่ง่ายนะเจ้ากันนี่เลยเจ้าแนะนำสำหรับรุ่น ดี ห้าร้อย ราคาก็บ่แพง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่ออันนะเจ้า และรุ่นนี้นะเจ้าการใช้งานของเปิ้นก็ง่ายมากๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันก่อนเลยนะเจ้าดีไซน์ด้านนอก ไฟจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะเจ้าจะเห็นได้ชัดสว่างแน่นอน และก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะเจ้า มาต้องตกใจนะเจ้าไฟเลี้ยวนี่เปิ้นจะทำให้มีเสียงไว้ เพื่อเขาจะได้บัดดีลืมปิดไฟเลี้ยวเวลาเขาเปิดไว้แล้วนะเจ้าใช้งานง่ายมาก แล้วก็มาพร้อมกับระบบของการขับขี่ถึง สาม ความเร็วด้วยกันสามารถเลือกได้ ถ้าใครที่บ่ชอบความเร็วกว่าคุณพ่อคุณแม่นะเจ้าขับรถเร็วนะเจ้าเอาไประดับหนึ่งปอจะเป็นรถตีระดับหนุ่มนวลนะเจ้ามาพร้อมกับสองเกียร์เดินหน้านะเจ้าเป็นเกียร์เดินหน้าและเกียร์ถอยหลังสองเกียร์นี้ใจได้ง่ายมากๆแค่กดด้านนี้ นี่นะเจ้า ถ้าเขาเป็นเกียร์ถอยหลังก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนแบบนี้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเปิ่นตัวนะเจ้าอย่างบางเตือขึ้นนั่งบนรถแล้วบอกหัวนี่เดินหน้าก็ว่าถอยหลัง ตัวนี้จะคอยช่วยได้นะเจ้า แล้วก็ด้านหน้าเจ้านอกจากดีไซน์สวยงามแบบนี้แล้ว ก็ยังมาพร้อมกับตะกร้าด้านหน้าตีต้องบอกว่าแข็งแรงสามารถใส่ของได้เวลาเปิ่นไปใจกาใจอย่างมีถุงไม่ต้องกลัวว่ามันจะปิ๋วเขาสามารถปิดตรงนี้ใช้งานได้ง่ายมากๆนะเจ้า แล้วก็ด้านนี้เจ้า ด้านในส่วนของเบาะ เบาะของเปิ่นก็จะมาพร้อมกับนี่เลยเจ้า เบาะนี่สามารถนั่งได้คนเดียวขับคนเดียวนะเจ้า หรือว่าถ้าจะมีคนซ่อนก็สามารถปรับเบาะได้เจ้า แล้วก็สำหรับเบาะนะเจ้าสามารถปรับได้ อันนี้สำหรับนั่งคนเดียวขับคนเดียวนะเจ้า หรือว่าจะมีคนซ่อนตัวก็สามารถปรับได้ง่ายๆเพียงแค่กดตรงนี้นะเจ้ากดแล้วก็เลื่อนมาด้านหลังแบบนี้ง่ายๆนะเจ้า อันนี้เลื่อนมาด้านหลังได้แล้วเบาะตรงนี้ ก็แค่พลิกนี่นะเจ้าหมุนนี่ก็จะได้เป็นซองที่นั่งแล้วนะเจ้าสำหรับคนซ่อนตัวหรือบ้านใครมีละออนน้อยก็สามารถ ยกเบาะตัวนี้ขึ้นมาง่ายๆเลยแบบนี้นะเจ้าแล้วด้านนี้นะเจ้านอกเหนือจากนั้นมีละออนน้อยนั่งแล้วก็ยังมีแฮนด์จับสำหรับละออนน้อยตัวหรือถ้าเกิดว่าบ่ได้ใจนะเจ้าสำหรับละออนน้อยสามารถเก็บและส่วนมากหลายคนจะนิยมใจเอาไว้ห้อยหั่นห้อยนี่ก็ได้ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะเจ้าอ่ะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะเจ้ารถคันนี้ก็ยังมาพร้อมกับเบรกต่างๆเบรกมือแล้วก็เบรกเท้าอันนี้เอาไว้ให้คนแก่เลยบางเตื่อเปิ่นเบรกเปิ่นเบรกแล้วเนี่ยนะเจ้าเปิ่นมามีแฮงเบรกตอนนี้สามารถเหยียบเบรกตรงนี้ได้เลยง่ายๆนี่นะเจ้านี่ก็สามารถใจได้เหมือนกันและก็ยังมาพร้อมกับตีเก็บของด้านหลังนะเจ้าตีเก็บของด้านหลังนะเจ้ารุ่นนี้มีตีเก็บของด้านหลังอันนี้คือการเก็บเบาะนะเจ้า เก็บเบาะต่างหน้าอันนี้เราจะปรับให้เป็นหนึ่งที่นั่งนี่เจ้าก็สามารถเลื่อนง่ายๆแบบนี้ด้านหลังก็มาพร้อมกับช่องเก็บของมีตะกร้าเก็บของนะเจ้านี่ก็จะเป็นตะแกรงแบบนี้นะเจ้ารับรองว่าเก็บเสร็จแล้วมันมีปิ๋วแน่นอนนะเจ้าปิดฝาไว้แบบนี้แล้วในส่วนของรถกันนี่เนี่ยราคา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะเจ้าเปิ้นก็จะมีตีชาติมาให้ตัวตีชาติแถมให้ตัวกระจกด้านข้างก็จะมีแถมให้ตัวนะเจ้าแล้วก็จะมีเกี่ยวกับเวลาตัวจับเวลาการชาร์จเพื่อเวลาเขาชาร์จไปถ้าแบตเต็มแล้วเขาตั้งเวลาไว้สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงคือเต็มแล้วเปิดจะตัดไฟนะเจ้าแบตเตอรี่ของเขาก็จะอยู่ได้เมินบัดเสื่อมเร็วนะเจ้าแล้วก็มาถึงที่รุ่นต่อไปรุ่นนี้จาก L N P เหมือนกันการใช้งานคล้ายๆกับรุ่น ดี ห้าร้อย รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะเจ้า ดี สองศูนย์สองศูนย์ หรือว่าเป็น ดี สองพันสาม นั่นเองรุ่นนี้การใช้งานคล้ายๆกันมีไฟเลี้ยวนะเจ้าไฟสูงไฟต่ำเหมือนกันนะเจ้าเกียร์สามารถปรับได้สามระดับระดับหนึ่ง สอง สามแล้วก็มีเกียร์เดินหน้านี่นะเจ้าและเกียร์ถอยหลังเหมือนกันนะเจ้าไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันมีตะกร้าด้านหน้าเหมือนกันแต่ที่แตกต่างกันนะเจ้าคือจะสะดวกสบายเรื่องของการปรับเบาะนะเจ้าการปรับเบาะก็จะสะดวกขึ้นนะเจ้าจากตะกี้ตีรุ่น ดี ห้าร้อยเขาต้องก้มไปแล้วเอามือลงไปกดเอาเท้าเหยียบเพื่อที่จะปรับเบาะแต่รุ่นนี้สามารถปรับได้จากตรงนี้เลยแค่หมุนนะเจ้าหมุนแล้วก็ด้านมาด้านหน้า แล้วก็ล็อกแบบนี้ก็สามารถปรับได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะเจ้าและยังมาพร้อมกับตีวางของด้านหน้าบอกว่าจะเอาไว้เสียบมือถือก็ได้เสียบแก้วน้ำเสียบขวดน้ำตรงนี้ก็จะมีเพิ่มเติมมาให้เพิ่มความสะดวกสบายให้เช่นเดียวกันแล้วก็ช่องเก็บของด้านหลังนะเจ้าช่องเก็บของด้านหลัง ด้านนี้จะมีกุญแจล็อกคือตัวปลอดภัยแน่นอนที่สำคัญ อันนี้จะเก็บได้มิดชิดมากยิ่งกว่านะเจ้า สามารถเก็บของได้มิดชิดกว่ารุ่น ดี ห้าร้อย นะเจ้า อันนี้คือข้อแตกต่าง เพิ่มเติมมาแหมแล้วก็ในส่วนของดีไซน์ รุ่นนี้จะกันใหญ่ขึ้นมาแหมน้อยสำหรับขายตีนะเจ้า คนเฒ่าคนแก่ที่บ้านตัวใหญ่หรือว่าน้ำหนักเยอะหรือว่าบางเกิดกันน้อยเปิ่นเกะกะเปิ่นขึ้นมาได้เปิ่นขับมาได้กันนี่ก็สามารถนะเจ้าใจได้รองรับได้แน่นอน แล้วก็ในส่วนของตีวางเท้า การตกแต่งดีไซน์ก็จะแตกต่างกันด้านนี้ก็จะเพิ่มเติมความแข็งแรง เพื่อรองรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาแหมน้อย รุ่นนี้นะเจ้า ดี สองศูนย์สองศูนย์ นะเจ้าราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่ออันนะเจ้า และอันนี้ก็แหมหนึ่งรุ่นจาก L&P เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างจะแตกต่างจากสองรุ่นที่ผ่านมานะเจ้า จะแตกต่างนั่นก็คือรุ่น จี ห้าร้อย รุ่นนี้จะออกแบบดีไซน์ให้เป็นรถวัยรุ่นขึ้นมาแหมน้อยนะเจ้า แล้วก็ความแฮงความเร็วเนี่ยก็จะแฮงเพิ่มขึ้นมาแหมสำหรับขายตีบายาคือ อ่ะบายาคือปอแม่ใจกันเร็วๆ อันนี้มาแนะนำเลยนะเจ้า แต่ถ้าใครที่ชื่นชอบความเร็วหรือว่าเอาไว้ใจในบ้านใจคนเดียวเนี่ยก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เพราะว่าดีไซน์เปิ่นจะเหมือนรถมอเตอร์ไซค์เลยขับง่ายนะเจ้า แล้วก็เปิ่นจะดีไซน์สวยงามมาพร้อมกับดิสเบรกหลังแบบนี้นะเจ้าเฮือแล้วก็ด้านหน้า สังเกตดูว่าตะกร้าใส่ของด้านหน้าจะใหญ่ขึ้น มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น และดีไซน์สวยงามแล้วก็มีตีบังตรงด้านหน้านี่ตัวแล้วกันนี่นะเจ้าเปิ่นจะดีไซน์เหมือนรถมอเตอร์ไซค์สามารถขึ้นขี่แบบนี้ได้เลยนะเจ้า ไฟสูงไฟต่ำเหมือนกันหมดเลยค่ะ แล้วก็มีตีวางของด้านด้านข้างมือตัวนะเจ้าสามารถวางแก้วน้ำวางขวดน้ำวางของจุกจิกได้ แล้วก็มาเพิ่มเติมกับตีแขวนนะเจ้าตีห้อยถุงเวลาเขาไปใจกาใจอย่างวางข้างหน้าปอเอาห้อยตรงนี้ได้ตัวเช่นเดียวกันนะเจ้า รุ่นนี้ดีไซน์สวยงามออกแบบมา ต้องบอกว่าเฮือทันสมัยขึ้นมาแหมน้อย มีช่องเก็บของด้านหลังเช่นเดียวกันนะเจ้าช่องเก็บของด้านหลังตรงนี้ก็มีกุญแจไขได้ ปลอดภัยมิดชิดแน่นอน แล้วก็สามารถปรับนะเจ้าปรับเบาะได้ตัวนะเจ้ารุ่นนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันทันสมัยขึ้นนะเจ้าการใช้งานก็ง่ายมากยิ่งขึ้นปรับเบาะเหมือนรุ่นตะกี้เลย ปรับได้ที่มือบ่ต้องยุ่งยากบ่ต้องก้มไปกดบ่ต้องอย่างสักอย่างเลยนะเจ้าปรับได้ง่ายๆเลยอ่ะอันนี้ก็คือซ่อนสองนะเจ้า หรือบ้านไข่มีละออนนี่ก็สามารถดึงขึ้นมาได้เหมือนกันนะเจ้า อันนี้ต้องบอกว่าใช้งานง่ายมากๆ ราคาแค่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่ออันกับรุ่น จี ห้าร้อย นะเจ้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะเจ้าสามารถสอบถามเข้ามาได้เลย ราคาหลากหลายราคาหลากหลายการใช้งานนะเจ้า ถ้าเกิดว่าเปิ่นตัวน้อยๆแนะนำนะเจ้ารุ่นกันน้อย ดี ห้าร้อย หรือตัวใหญ่ขึ้นมาเห็นน้อย แนะนำเลยนะเจ้ารุ่นนี้นะเจ้า ดี สอง ศูนย์สองศูนย์ หรือใครที่ชอบความทันสมัยอินเทรนด์ขึ้นมา รุ่นนี้เลย จี ห้าร้อย บาทนะเจ้า และก็ยังมีในส่วนของเงินสดเงินผ่อนแล้วแต่สาขาหรือว่าแล้วแต่เงื่อนไขของตีลูกค้าไปซื้อเลยนะเจ้า อันนี้ต้องบอกว่าใครตีอยากได้รถไฟฟ้านะเจ้าจะบอกว่ามันมีความประหยัดมากขึ้นนะเจ้าสามารถชาร์จแค่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงต่ออันเต็มเลย แล้วก็วิ่งได้หลายสิบโล เพิ่มเติมความประหยัดความปลอดภัยว่าเรามีถึง สามล้อแบบนี้คนเฒ่าคนแก่ใช้งานง่าย สนใจรุ่นไหนวันนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะเจ้า และที่สำคัญนะเจ้าเขาจะบอกว่ารถของ L&P ของเขาสีสดสวยแบบนี้อยู่เมินแน่นอนนะเจ้าสีสดสีสวยดีไซน์สวยงาม มีการรับประกันต่างๆ ลูกค้าก่อนแนะนำลูกค้าก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะเจ้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ